สวัสดีครับ ผมนายชิษณุพงษ์แต่พิจารณ์ม ห้าทับหนึ่งเลขที่หนึ่งนะครับ ผมได้ สี่จุดห้า คะแนนนะครับ โดยข้อที่ผมต้องทำนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าไกลซีนเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง มีสมบัติเป็นได้ทั้งกรดและเบส เมื่อเกิดปฏิกิริยาตามกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกายแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในรูป เอ็น เอช สาม ซี เอช สอง ซี โอ โอ ลบนะครับ ข้อใดเป็นคู่กรดและคู่เบสของไกลซีนนะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาดูที่คู่กรดกันนะครับ คู่กรดเนี่ยมันต้องมี H บวกนะครับมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ และคู่เบสนะครับต้องมี H บวกนะครับน้อยกว่าหนึ่งตัว จากนั้นเราก็มาดูกันนะครับ คู่กรดนะครับ เราต้องเติม H บวกนะครับ ไปไว้ที่ข้างหลังของตรงนี้นะครับ ต้องบวก H เข้าไป เนื่องจากว่าข้างหน้านะครับ เป็นบวกเราไม่สามารถเติมเข้าไปได้แล้ว จากนั้นเราก็มาดูช้อยกันนะครับ โดยข้อแรกนะครับ เอ็น เอช สาม ซี เอช สอง ซี โอ โอ เอช มันมีการเติม H บวกเข้ามา เพราะฉะนั้นข้อแรกตรงนี้ถูกนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ เอ็น เอช สาม ซี เอช สอง ซี โอ โอ ลบ ข้อนี้ผิดนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ เอ็น เอช สอง ซี เอช สอง ซี โอ โอ เอช มีการเติม H เข้ามานะครับ แต่ว่า H ตรงนี้นะครับหายไป เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ เอ็น เอช สอง ซี เอช สอง ซี โอ โอ ลบนะครับ ข้อนี้ไม่มีการเติม H เพราะฉะนั้นผิดนะครับ ส่วนช้อยข้อที่ห้านะครับ เอ็น เอช สาม ซี เอช สอง ซี โอ โอ เอช นะครับ ข้อนี้ถูกนะครับ ต่อมาเราจะมาดูคู่เบสนะครับ คู่เบสนะครับต้องมี H บวกน้อยกว่าหนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้คู่กรดเราเพิ่ม H บวกเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้คู่เบสนะครับ เราก็ต้องเอา H บวกออกมาหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูสองช้อยกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่สองช้อยนะครับ ช้อยหนึ่งกับช้อยห้า มาดูช้อยที่หนึ่งนะครับ เอ็น เอช สอง ซี เอช สอง ซี โอ โอ ลบนะครับ ข้อนี้นะครับ H บวกหายไปหนึ่งตัวนะครับ ข้อนี้ก็ถูกนะครับ ส่วนมาดูข้อที่ห้านะครับ เอ็น เอช สอง ซี เอช สอง ซี โอ โอ เอช นะครับ ข้อนี้นะครับ H หายไปหนึ่งตัวก็จริงนะครับ แต่มันมีการเพิ่ม H บวกเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ข้อนี้เลยตอบช้อยที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ